หากจะเอ่ยถึงหนึ่งในตำนานผีที่สยองขวัญที่สุดในประเทศไทย ผมเชื่อว่าใครหลายคนต้องนึกถึงตำนานแห่งทุ่งพระโขนงที่โด่งดัง ใช่ครับ ตำนานย่านาค แม่นาค หรือนางนาคที่แล้วแต่ใครจะถนัดเรียกอย่างไร แต่ทางเราขอเรียกย่านาคก็แล้วกันนะครับ ปัจจุบันนี้ตำนานความเฮี้ยนของย่านาคได้ลดทอนลงไปตามยุคสมัยที่แปรเปลี่ยนไป สิ่งที่ผู้คนคิดถึงเวลาเอ่ยถึงย่านาคก็ต่างออกไป เพราะปัจจุบันมีผู้คนมากหน้าหลายตาเดินทางเข้ามาที่วัดมหาบุตร เพื่อกราบไหว้บูชาย่านาคกันเป็นจำนวนมาก บ้างก็มาขอแลกเด็ดเพื่อที่จะได้เปลี่ยนชีวิต บ้างก็มาบนบานศาลกล่าวในเรื่องของการเกณฑ์ทหาร ซึ่งอย่างหลังก็คงไม่ต้องบอกก็คงรู้กันดีอยู่ว่าพ่อปู่มากโดนเกณฑ์ทหาร ก็เลยจำใจต้องจากย่านาคไปรับใช้ชาติ จนวาระสุดท้ายของย่านาคก็ต้องจากไปโดยไม่ได้ทันให้สามีมาดูใจ เหตุนี้ความเชื่อในเรื่องการบนบานให้พ้นการติดทหารเข้าไปรับใช้ชาติ จึงนิยมอย่างมากในการบนบานที่ศาลย่านาคแห่งนี้ ซึ่งจะพูดว่าย่านาคแทบจะเป็นที่พักพิงจิตใจก็ไม่ผิดนัก แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าตำนานผีตายท้องกลมที่โด่งดัง มันไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ฟังเขามาวันนี้จะขอพาทุกท่านไปพบกับ อีกหนึ่งตำนานผีตายท้องกลมสุดเฮี้ยนจากประเทศมาเลเซีย ลังสุรี ปนติอานัก ลังสุรีเธอคือหญิงสาวแสนสวยซึ่งชายหลายคนหมายปอง แต่เธอโชคร้ายยิ่งนักเมื่อเธอตั้งครรภ์เธอกลับติดโรคร้าย และชายคนรักก็ยังทอดทิ้งเธอไป ปล่อยให้เธอเผชิญกับโรคร้ายนี้กับลูกในท้องของเธอ เธอพยายามต่อสู้กับโรคร้ายและความเจ็บปวดมาหลายต่อหลายครั้ง จนถึงวาระสุดท้ายของเธอ เธอได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส เธอกรีดร้องอย่างโหยหวนครั้งแล้วครั้งเล่า เธอพยายามสู้กับโรคร้ายอย่างสุดชีวิต ดวงตาที่เคยสวยงามกลมโตของเธอนั้นได้เปลี่ยนไป ซึ่งตอนนี้อาบไปด้วยเลือดจนเต็มดวงตากลายเป็นสีแดงทั่วทั้งดวง เธอกรีดร้องจนใบหน้าบิดเบี้ยวจนแทบไม่เหลือเค้าโครงความงามที่เคยมี ขณะที่เธอได้รับทุกขเวทนาอยู่นั้น เด็กน้อยที่อยู่ในท้องก็ได้รับความเจ็บปวดและดิ้นรนเอาชีวิตรอดไม่แพ้กัน ที่ท้องของผู้เป็นแม่นั้นปรากฏรอยฝ่ามือของเด็กน้อยที่พยายามจะเอาชีวิตรอด ด้วยการดันท้องของเธอจนเป็นรอยมือ ลังสุรีดิ้นรนทรมานอยู่นาน ทั้งเหงื่อทั้งเลือดกระเด็นไปทั่ว จนวาระสุดท้ายของเธอ ตาของเธอเบิกโพลงพลันตะเกียกตะกายคล้ายจะขอโอกาสให้เธอได้มีชีวิตรอดอีกครั้ง แต่เธอได้ตายไปพร้อมกับเด็กในท้อง หลังจากเธอตายไปได้ไม่นานเธอก็กลับมาด้วยรูปร่างของหญิงที่งดงาม ใครได้พบเธอจะเหมือนถูกมนต์สะกดให้กลายเป็นคนที่เลื่อนลอยจิตใจไม่อยู่กับตัว คุมสติและคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หลังจากนั้นเธอจะเข้าไปจัดการดูดเลือดเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจนถึงแก่ความตาย แต่นั่นมันมักจะเกิดกับผู้เคราะห์ร้ายที่เป็นคนดีเท่านั้น แต่หากเป็นคนชั่วแล้วล่ะก็ เธอจะไม่เพียงแค่ดูดเลือดเหยื่อเท่านั้น สภาพของเธอจะสยดสยองน่าเกลียดน่ากลัวกว่าเดิม และที่สำคัญ เธอจะกินเนื้อคนชั่วคนนั้นอีกด้วย มีข้อมูลอ้างว่ามักจะพบเจอปนติอานักได้ในช่วงเวลาพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งหากใครได้ยินเสียงร้องไห้ที่คล้ายกับเสียงเด็กดังก้องกังวาน ก็จงรู้เอาไว้เลยว่าเธอกำลังมา แต่เธออาจจะอยู่ไกลออกไปสักหน่อย แต่ถ้าหากได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆอยู่ใกล้หูแล้วแล้วก็ นั่นคือเธอมาอยู่ข้างๆแล้วนั่นเอง แต่ไม่ว่าเสียงจะอยู่ไกลแค่ไหน ยังไงยังไงซะเสียงนั้นก็จะเข้ามาใกล้หูของผู้พบเจออยู่เสมอ นั่นแสดงให้เห็นว่ายังไงยังไงคุณก็ไม่มีทางหนีจากเธอพ้นอย่างแน่นอน ตามตำนานบอกไว้ว่าหากได้กลิ่นดอกลั่นทมหอมอบอวลในยามค่ำคืน หากเราลองสูดดมเข้าไปให้เต็มปอด กลิ่นของดอกลั่นทมนั้นจะกลายเป็นกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพในทันที และนั่นจะแสดงให้คุณได้รู้ว่าเธอมาหาคุณแล้ว หากปนติอานักเจอเข้ากับเหยื่อที่เคยผิดใจกับเธอตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจะใช้วิธีจัดการกับเหยื่อโดยการใช้กรงเล็บอันแหลมคมของเธอควักเครื่องในออกมากิน แต่สิ่งที่สยดสยองที่สุดคือตำนานหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่า เมื่อเธอได้พบกับชายคนรักของเธอที่ทอดทิ้งเธอไปยามที่เธอเจ็บป่วย สิ่งที่เธอกระทำนั้นคือฉีกร่างชายคนนั้นออก พร้อมทั้งกระชากอวัยวะเพศออกมาจนขาดสะบั้น และเธอจะดูดสมองชายผู้นั้นออกมาทางเบ้าตา ซึ่งอย่าไปนึกภาพตามเลยครับ มันไม่สวยงามเอาเสียเลย วิธีปราบปนติอานักนั้นคือการใช้ตะปูต่อเข้าไปที่หน้าผาก แต่บางคำกล่าวอ้างก็มีวิธีประหลาดกว่านั้น ซึ่งได้อธิบายไว้ว่า ยามที่เราได้เจอปนติอานักให้เราใช้ตะปูดอกยาวๆ ต่อเข้าไปในปากของเธอ แล้วเธอก็จะกลับกลายร่างเป็นหญิงสาวแสนสวย ผู้ที่จะยอมเป็นภรรยาของเราตราบใดที่ตะปูนั้นยังไม่หลุดออกจากปากเธอ ซึ่งวิธีที่สองนี้ ต่อให้สวยปานนางฟ้ายังไง ทางเราก็ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งหากวันดีคืนดีตะปูหลุดออกมาจากปากเธอ มีคำเดียวที่จะบอก ทางใครทางมันแล้วกันครับ ทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับตำนานปนติอานักที่เราได้เล่าให้ฟังนั้น ต้องขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการฟังเป็นอย่างมาก เพราะบางอย่างที่เรานำเสนอไปอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลมากนัก แต่นั่นก็คือตำนานของทางบ้านเขา เราแค่เสพเพื่อความบันเทิงก็พอก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางเราด้วย สำหรับ อี พี หน้าเราจะนำอะไรมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีก ก็ขอให้ทุกท่านติดตามกันต่อไปได้นะครับ อี พี นี้ สวัสดีครับ